నిలగే గుమర్ కొడపుని నఫుకొడ మోపాటిపు కునాసరా సమతి కొడఫోడో చాలి నిహగే బాయల తాసొడ తా పెటిన భా కనియా హేక బెట్చే ఫోనో జోడ తాసొల సంన ఖా చాయ ఖొప్ న తిచగొ చే తాసొ ఫాలబడ దనరేలా బుగుయి దో ఖొ తోనే కుయే లౌవేడ నా బక్కానె కొ అమ్ కో అమెరికా అతాకు బకుసే అఖొనువా కులో అతా కరకరో మో బగతేమా อเมริกาอคนูอลัปะลารบ้ากเล M O U รเร์นเนาะแรอต่คัเลลอโลตัพลาดีตัเลตาซลจะเตลาปุกุนเนาะอาไว้ในเมตาสู้ทวีด้าตามาตกระเดที่กอาเลแปซิฟิกเนาะและเอเชียแปซิฟิกแต่กับป้าเอาไว้ในเมตาแรหลออเกลหลอละแอฟโดเมตาถือหลอจกากุก็ตรุอัตสุตากมอเลกั ပေါ်တော့ကခုချနေဝဲဒါလတော့ကိုဖလာလာလူໂດပိုဒိုတော့ကဲဘူးကဲပုစစ်ဖာနေလားအာကိုသနဲတာစီကွနောအိုထောက်ဝဲမေတ္တံတခိုင်မေတာဟီမူဒကုဆေကောဟာဘမ်တဒူလေတာမဲခုလခုလေလဟခပူနေကကဲတော့ဝဲတီကလိုလာအိုဒါကြွပလာကပလာလာဝဲဒါလတီကလိုပူဒေါ်ညပ်ခုနေကစီပွာဆူဝဘူဆူဝဟူစစ်ဖာနေဘူစစ်ဖာကကကဲရောဝဲတာကျွတာပလာ ดดปัวออลูทีตว่าอโลก็โคถอดทีละก็ออไปเทท้วนเนี่ยเกเกราตาจุตาปลละตาสัตว์สมูสิทธิภาคก่อนเนี่ยอ๋ออวะเมตตาตาตะคาสิก็บัดสะตนะเกเมเมลตรอัตมาเนาะเลลอเอโยโดก็เสดลว่าอูตาลดลลาวะคอนเสตะภาคเมเกอาวะตะคอนโทรเวดาลอตีลอเชบาตะเวดาเนาะเกรดเวตาจุตาปล joa law wet da tu le mo le pu sik ko no pu a o wet phe thi klo mae nam khong a o mae nam kok mae nam da dile du ne ba do ba thi we khe la khe che la ku da ta su ta pla ka o ta o sit pha ta o mu pua ke na wa ta chu ta pla ni ni di ni ta khone america me khu le khu le le thi ko thobe melissa no joa ko do khe bo dia เลืสีฟเอาไปไยแคนเดเด้เมเลสาก็เนาะเมตาคอนโทรเวตาจุดตาลนี่เอาว้เสกมาไว้ทีตัวตวว่ามมบาอต้อนี่กบคอนโทรเวตตอดีเลยเด้เนี่เมตาซิกวาปดัวีสิกเ่ยเนาะดอกสัตว์ี่ตนีเนาะอลาัคิโกทิตากสัตนีเนาะปักปัารเราัก่เลยก็ไปได้ อี๋เนาะสแมสันเซนเตอร์สแตมสันเซนเตอร์บ้าขาวเวลาเราพูดคุสิ่นยาตากองอเมริกาอ่าพวกคุ้มบาคุ้มสินง้าเซนเตอร์เนาะดออาเวดูโอทอเวตาแปทีเนาะพาตับลืป่าบ้าขาวเราตมาตั้าแต่เอเชียเนาะต่กระป๋าเละแปซิฟิกแต่กระป๋าโอเวด้าต้งออหล่อเออหล่ในลอติลอเชลีดอเกิดถือทอเวด้าเลออันลืดดดูดอโอดาสฮอเสีสง้าเราฮอควบปู่เนาะ ดอโอสิก็ดอต่าบ้าจูบานหบานชาตนาเกตเวดาเนาะเลยอินโดแปซิฟิกเนี่ยตะลดโลกาสัตอมมาเวด้าเนี่ยกับบ้าเกเตรตัวอัลลอเลสิฟหาดอกที่เลอะเอาเวชูเวดากับสิเลอะเอาเวขาข้าเวดาเลยก็เจอปู่ที่ดองกับถูกเอาเวลเลสิ้านี่กระบ้าอู้เวดอกุยเส้นผ้าแล้วก็คู่ปปาเวดอกกับบ้ามาเราก็ถูกเว่เฮอคกูปู่พีินอ่ะแต่บ้าปลาเราเวด้เลย ที่กลางนูกลางเดเกนอกกับมามุนนอนมออัฟริกะดอสตะดิซอตรัวกอเกดออเมริกาอปราคูบาคูเตเตบานะฮูเคลซดิไซนเอาเวต่ํามาไมเอาเวเนดิซอฟุตเกตตอตาลอปิลอฟุลตะสะสมุซิปากอตะออกอเกเนอาวเซคุทอฟาลอดอเรคเคลลอเวดาเนลอนอตะซอเนซีเวดิเนดอ เมเวด้าตะมาตะมีสิกอลตะแฮพลอจูเชลอมิได้เอเชียตะกะป่าอาเซียนตะกะป่าอาเทียกอเซฟ5ดิสอเปเตนเนาะเมเวด้าต้าถุลอจราวะตะรูอะตาโซตะกะมอเลเอาเวรูเวลาตะคาเนี่ยดิสอเลทีกอกะคอสุตะเนบะตะกีอ่ะกอเนาะตะกะซอเนี่ยเตเวดิเนี่ยภาษาตุเมอเมริกาแฮกอดอเชลอมิเชลอซาอยู่เดทีกอหรืออาเซียนเตทไพเนี่ย เอาเวลาเมตาพิเกียวกับตรูตั้งสูตรต่ากันมดนองบัมดูเลตรูเนี่ยล้วเวลามาเวลาแล้วก็จะทิช่าก็โดเลก็ไปยอบูเคล่อกัเช่นนไม่ผ่านดูสิผ้าใครเนี่โอเวลาต่อเยกยับเละโดต้าคอนโทรเวตาจุดจัปลาเลยก็รอสูโยก็บากับบ้านโดเดเลาบาดอกกับบ้าโดให้เราเลยแม่น้ำโขงที่โกลเรเรเวโขงต่าเม่อกี้เราโกกตปลาเมื่อกี้นี่บ้านโดเวลากำลัโพ เดือตาอสัดสมุนไส่ฟาเลทีอกลานี่หรออนาะสิเวดาดินเนอืมเอาเวตักซ่อนกวยกระโดดเวด้าเนาะตักตาป้าพลาทอเลิฟอเมริกากว่ากูบากูเซอเซนเตอร์ตบลอนใหญ่ยี่นาะป้าพลาทอเวด้าเลยตาป้าพลาตบลอนใหญ่นุยละปบุกคุยเกวดาเนาะอเมริกาอโกอคุเลอุสโกโดเลคูเวด้าตาพ่อหลอดจืดเดือดที่ก็กาเขอยสินค้าเนาะโด ကူဝေဒလဖိုလီဖိုလိုတာမကွာဟိုဖလာဖိဒဖ ाने ကော့ချတဲမလေးဆာတော့ကမ်ဘိုဒီယားနော်ဒိုဒိုထရမ်နဲ့အဖဲဝဲဟဲဝေဒါလကူလာလာပယ်လမလေးဆာတာအုပ်ဖိုးအာရှဆမ်မစ်အခါနဲ့နော်အဝေဒဒိုနေဝေဒါကပကတိရတဲ့တာနန်နေတာဖော်လဂျူဒေါ်တာအော့လော်အော်လော်စစ်ဖားလီနေလောအိုကေလေကဘတ်စာထောက်မှာဝဲနော်တာအော့လော်အော်လော်တာဒိုနေကိစ်ဖား อาตมาสาธิสจะป้าก็พึกข้อกบาแต่ว่าเอเวด้เมเวด้บัดเวคุสิก็รตักหุกยาที่ก็ตักหุกเสิก็อาคนยตืเมลอเมริกาเชลมีเดทที่ก็สิบพาตัดูตาอย่าไม่ทอดตากก็ตาแค่ไม่ทอดเลยก็บ้าทีบ้าดูเวมายสิบพาเนี่ยอเมริกาสิก็ก็บัาชอขอตาสุดทาเวดอาอสุอสิ่สิบาเลยแค่โตเปรี้ยเจนี่หรออืมอาคนเ็นเลือดตาเนี่ยะครอาคอีเน พวกก็เจ้าเต้โพอากับว no like ่ากูบากูเสียออดตาบานุเลยเฮ้ยแค่บรยพอราเอเมริกาดูเอาเวด้านนี้ดูยู่นั่ก็กูเนกิที่กูเนกิก็กับมันออขอบ้าผอยู่แต่นาเกเลอวอากาะคันนียอย่สก็พอร์ลจูดก็เมริกาเลือตานนียคนอเมริกาโดนด์ทรัมที่ก็ขึ้ตการกันเ่ยเฮเวด้าดอดูมือลอพอร์เกวิที่ก็คี้เบี้ยที่อแต่ดอกไมด้เลยอีลอวสบา bamlele table tapko no o dal le thikokhi be apo tanage le khabodia ne le ge tirpha la lutopido no o anande kochotel din no no akota ne stem stezan pa phlato wedda awai me wedda mukro wekwal kokwa torbe no o dal le thiko titpha ra la wesat thil le asia pu le ta ko khuk thik thawel le titpha ดอกกดูเกเอแตาิชุบาชุเาอ่ะลกลเนีรอดอกตาที่นหลบลอเลเมเลซาอาปอันนเสโคเนาะอะคคเนเโกอาเว้อาเซียนอปาเชนเมเมเมอคุเนอาว้อันวกมเซโกเมเลซาอปโกลักลานนี่อเนาะลตอนนี้ตอนน มาตะคายในประกแต้มมาเลยเมเวดตากอดตาตุดลอซาดตรูบ้าก็เลยตากึบไปดาเลลอกูพอล่ะเนาะบ้ามดาเลยเมแปลดาตรูนี่ไปแท้ตะกาเฮกูละเฮมาใหม่แท้ตะกาเลยที่กอลอาเซียนติดภาพปู่นี่อเมริกาลูเวดาตะตึกเลยบาลูดุตึหมอนาเกาะน่ะตะปอตะลอน่ะตะอาสหภันโดเลยน่ะกระเตดตะส่ตะสุกกูเวละฉัวกูเวว่าตาเมก็อุบา คามม่ชาเนนนมาบว่ะวคนดนัทรัมปลสเฮกูลเวสเลสเฮบลูลเวสอาเซียนอปูดีอเม่ที่กอละอาดุษฎดกมอสูที่กอลอาเซียนเ็พระมอตบุสกบาบาเชลอมีมาตัอลอลเลก็ชาเนเวลาอ่นเล่อนเนาะอืมวันีเมเวตาตาปลกนะปกติมาดีเนตาะนออสเตรเลียมเกโจมเก น่าะปกเตมาเลโอเวดไดเหรตาโพลจีเดก็เมริกาอาโเวดแคบเดียเดเมลเซาเนาะพูดเสพหรือเปลม้าขันยล้อสานเออเมริกาตเอบาอะก็บ้าไม่เวดวค่คาสุญญลตามาสกุตาปูอารตาเลตทรัมเนี่ยคนู้บ้าเขาเลืสิวัยรุ่เล่อทรัมมตับ้าบลูอเมริกาไม่ตะวบ้าบลูว่ทรัมมก็นาบา โดนทัที่เวททับหรือทับก็เลยเก็บทอเลวก่อเมริกาก็เจดอกนดูดูรสเซก็ที่ก็เป็เมาตเองลอดดอเจนเนตนาเกตาเก็บหรืออาเตอรเนลยก่อเมริกาหอถ้าล้วก็ปอเทวทอกอาคีติาพนี้เมื่อเวลาที่ก่อลวคู่ไม่สิธิาเจอดแตแต่ว่ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมตลอดที่ ก็บ้าเลนีสุดตาบ้ตีติดผ้าเขลกชืตาอตาอดตาตาสมุดหรืล่าโอเลชิกล่ะเมตรแรกเลดอเจาะแต่กว่าบำบัดเนาะระบบบำบัดน้ำเสียทีเลืออเกตาจุตาปลาสิฟานนี้ก็บ้าเขียวเทวม่บ้าเขวเวตลอดลายจีเรื่อไปปู่ดอคูลเนี่ยว่ารอแลก็มาปู่เุพาาต่อ မော့ကူတမီလတာဘူတီက ्लो တေအဝဲအမေရီကာအပွာကူဘကူစီဆစ်ဗာကူထော့ဖန်လော်ဒရက်ကလက်ဆွဲလော်ဝဲဒါအာတာကောတောက်လော်ကမ္မဝဲစစ်ဖာဒေါအရီယပ်တူနင်းဟောအေဒေါဒူပဖလာထောဝဲဒါလော်မေခူမိုင်းတနာကေလော်ကော့တေမေဂေမေခူမိုင်းတနာကေလော်ခေဘိုဒေယမေဂေလော်မလေးဆာမေဂေနီတာလော်ပလီလော်ဖူတကယ်ထော့အစာတေသောတူမာဝဲဒါနိဘာလော်အဝဲဒါနိမေတာလေ ดนอูทรัมเอโดปาพลาทอเวดาดอเวดาเมเวดาสเตมสันเซนเตอร์เฮทอกระตเซเซดอยาเวด้าตาเรตากลิพเนาะตากู่ท่อพาโลเวียเกนเลตาซอเมญาเนยเยนี่ดอเนะกับแกท่อเวดาตามมิตามกานอเนะกับแกทได้ไม้เลดอมมกโูเวกว่าผ่านด้นี่หรอกับเบ้าดอตากระแตกระตอมมูนนอมากับสารทคู่ไม้กับเสนี่หรอเนาะ ดอเซมซันซิ่งตอนนี้ป้าพลาอสิกโกเวด้าดีอเมริกาอาปัวคูบาคูเซอาเวโลคูเซเนาะสิเวด้าเลยทิโก็จะเบลอามามุกโลเวกัาบากาตาถือก็เลอเลยอะฮักคือเวกอเลอลาปุ่นโดนใครเนี่ยนี่มาสกอด์ได้ก็อเมริกาเซเปอร์เนี่ยเอาเวด้ากันโดเนี่ยตับดึกตับคู่เลืตานเล่ท่อเล่ทอเลยเทคโนโลยีจะกระปาเจ็กโกดอเลืคือเดอตันดอสเดอดที่กเอาเวด้า อตบบลกวเวด้ตบลกาปาเสกนี่หรอเนาะแต่เวด้าโดตาถือวาเวลเลอจะขอีลกักโคปูเนก็มาเวด้าแลอัเกตเอร์เลยตเกตาลบปี s ลบปูบาดเซเซปลาปลาลวกว่าูบาูเซแหลมากวาเวซดโซเลตาลเ้ากปาตรด้เวลาคดอไปมอสุดเกด้เวทเลตรูอก็ตบิ่ตนรอดอกเกวตทสต The h พอคุณดอบีนี่หรอเอาไว้ได้ก่อนนะกะปวดกูบากูเซเท่ากับตัวนี่หรอโอชัวเคลย์เลยเท่าเลยทาเปิดตาอยู่ยอบปากเกตับลึ